สวัสดีครับมื้อนี้ มาลอกหนองครับ อยู่นครสวรรค์ รถแมคโคร3ตัวครับ ขึ้นไหวหรือเปล่า บ้านนาฮีครับ อำเภอ คอนสวรรค์ ชัยภูมิเฮา หนองหลวง ตอนนี้เหลืออยู่10,000กว่าคิวครับ ดิน ยัง ลงมาเองไหน บอกมา บอกมา40 บาท 40 บาท ลงเลยป่ะดิ โอ้ย ไม่ใช่ โอ้ เนี่ย นี่ยังมาเนี่ย
ไปก่อนนั้น
โอ้หลับต่อเกียร์
นะ
ห้ามือ โอ้
ซื้อเบียร์
มือแรงนี่คือสิ
ซื้อเบียร์
มวนนะวะ ฮะ
ซื้อเบียร์จานเก่งกัน
หิวดิ
ออกไปร้านค้าซื้อเบียร์เนี่ยมันเจ้าเบิ้งดูดำควาย
ยัง
สามปัวพุ่นอยู่ไหนผู้วะมีลูกเสียมบ่
เอาไว้หันละ
บ่มีบ่
บ่มีได้
โอ้ตาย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  เว้ยเรามาทายกันได้
เอา หายแนว หายกันเองนี่แหละ
ได้กันเอง
เราเสียเอียงเนาะ
โอ้ แล้วกัดออกจากหมู่ว่ามั้งเนี่ย
บ่รู้กัน
เนาะ หาซื้อเบียร์ซื้อเหล้ามาเตี้ย เฮ็ดไร เว้ยมือแรกอะ
โอ้ นี่ครับมองเท
เล่นวัด2 ทุ่มเอาละมือเนี่ยเนาะ
4 ทุ่มไป
4 ทุ่มโว้ย โอเคโอเคตากแขนได้กันไม่วัน นี่ เล่นเขาเดี๋ยวนี้ได้30แล้วแหละ
ว่าไป
โอ้
เส
20 กว่า
เออไม่ได้50มือนึงอ่ะ
เรียน
ยังไม่ขาด50โอ้มาตั้งหลักไงเนี่ย
มือนี่มือแรกเนาะ หยุดหยุดหยุด ยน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  ยืบ
ข้าก็ดินด้วนมาดิ <laughs> อู้แอร์เย็นดีเถอะวะ
ฮะ
แอร์เย็นดีเถอะวะ แพงแพงไหมแพงเก้า
แห่งเขา มาน้ำเขาอะ
อืม
ผมก็ ว่าท่านได้เห็นอย่างนี้มีแต่ร้าน
อืม นี่ยังเนี่ย นี่ยัง ไป ร้านอาหารได้บ่เนี่ย
บัตรปั๊มน้ำมันเหรอ
นี่
เอาเตรียมน้ำมันไปเรียกเด็ดแล้ว
เออเนี่ยมันแรกนะ
โอ้ ตายตายตายเดี๋ยวยังคนเด้อเจ้าจะจมไม่ค่อยได้ลุงน้องใจกันเด้ ไปเอาว่ะเดี๋ยวลาดก้า
เออยัง มื้อแรงก็ที่ จวดจัดป้าบึ้ม
ว่าได้หนารถไป ว่านี้ไม่ได้ออกบ้านไม่ออกที่หลีเมื่อบื้อ
อืม
ไปอันเรียกก็ ไปอัน ไปไอ้อุดรอันนี้แล้วเดี๋ยวฟ้อนกันที่นั่นอ่ะ
เออนี่ดิ
ว่าไทยเอาใหญ่กันเบ้ย
วะ
ไทยเอาไปเองเด้
นั่งไฟไทยครับนั่น
เอาไปหาเบิ้งผู้เสียประจำนะ
เออ ไปครับ ไปร้านค้า
ผมมอดก็ว่าอู้อย่ารถเจ้าอยู่มันเย็นเนี่ยว่าซั่นว่า
อืม
มันก็ปกติบ่แม่นเลย
ว่าลงไฟมาเย็นนี่นะ แรงสิ
นะว่าเจ้าท่านล้างตู้แอร์เบิ่งจังเดียวบ่
เอ้า บ่
ไปล้างตู้แอร์เบิ่ง บ่ถ้าเขาบ่ได้ล้างมาให้เบิดทั้งตู้
ไอ้ว่าง เนี่ยรถบ่ไปอ่ะ
เดี๋ยวถามมึงเนาะ ซ้ำเลียนรถหนักปะ
อืม
โอ้ยี่นี่บ่มีห้องน้ำอะน้ำอาบบ่ว่ามิ้นอ่ะ บ่มีปะ
บ่น้ำอะไร โอ้เสียงโบว่ะ เออ
ลูกชายข่อยกินน้ำยังดังคักเนี่ยมันห่วงส่วนเลย ยี่เสียงไงท่านค่ะ
จัก
สำรวจแล้ววะเขาอ่ะ
มาสำรวจอย่างเดียวเหรอวันนี้ ตรงไป
ว่าอันนี้พี่เด้มองอาบน้ำอ่ะ
โอ้บืดตรงอาบน้ำ
ฮะ
บืดโอ้ไถฟอนวะ
บ่ซื้อดินเนี่ย
นี่ร้านค้า
นะ
ขวามือเนี่ย
อ๋อนี่
วนนี่ วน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  วนจอนี้วนวน
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
อืม เสียงอย่างวะแหนบหนาเนี่ย หูแหนบหนาหิวหิวหิวจระบีแล้ว
ว้ายค่อยอัดแล้วก็ออกมาเนาะ ไป
ไปก่อนเลย
เอาได้มั้ยเราเรียกกลมอ่ะ
เดี๋ยวเต้เลยบริขับรถโอ้คุณเอาเป็ดบัว เอาเป็ดเอาเป็ดเอาเป็ดบัว
เอาไงเอาอ่ะ ดีนะ
นี่นะครับ